สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผมโดนัทเกมเมอร์นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอน สร้างนะครับ มี ตู้เย็นนะครับ แล้วผมขอเตรียมของสักครู่นะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับก็มีแค่ ลืมประตูนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ 1 1 redstone นะครับ 2 dispenser นะครับ 3 ปุ่มหินนะครับ 4 บล็อกอะไรก็ได้นะครับ 5 ประตูเหล็กนะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมวางบล็อกลงไปนะครับปึ๊บ แล้วขึ้นไปบนบล็อกนะครับ แล้วก็วาง ประตูนะครับ เสร็จแล้วให้วาง dispenser นะครับไว้ข้างหลังประตูนะครับปึ๊บ ให้หน้ามันหันมาทางประตูนะครับ วางบล็อกลงไป วางปุ่มลงไปนะครับ กดปุ่มปึ๊บอย่างนี้นะครับ ประตูเปิดเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใส่อาหารลงไปนะครับ แต่เครื่องนี้มันจะสุ่มอาหารให้เรานะครับ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็สุ่มมั่วๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้คุณผู้ชมวาง เลสโตนนะวางไว้ตรงนี้ปึ๊บ ในนี้แล้วกดตรงนี้ปุ๊บปึ๊บ ของก็จะเด้งออกมานะครับ มันก็เด้งออกมาเข้าตัวเรานะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งออกมาใส่ตัวเรานะครับ มันเหมือนแบบเปิดประตูปุ๊บแล้วเราหยิบของออกมานะครับ แต่สำหรับผมนะครับว่ามัน อาจจะทำเป็นกับดักก็ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมหลอกเพื่อนคุณนะครับบอกว่า ยังไงดี แบบ หลอกให้เพื่อนคุณแบบมาเปิดประตูเอาของกินนะครับ เดินมาปุ๊บ โอ้เลยนะครับผม มันก็เต็มหน้าเลยนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ การสร้างก็เสร็จแล้วนะครับ เล็กๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ